โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตอนการใช้บันไดเลื่อนให้ปลอดภัย ตอนที่ 1 เมื่อเราไปช้อปปิ้งหรือทำธุระในห้างสรรพสินค้า สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้คือจำเป็นจะต้องใช้งานบันไดเลื่อน แต่พวกเรารู้หรือไม่ว่า วิธีการใช้บันไดเลื่อนให้ปลอดภัยนั้นควรปฏิบัติอย่างไร วันนี้เราจะมาบอกขั้นตอนการใช้บันไดเลื่อนที่ถูกต้องและปลอดภัยกันค่ะ เมื่อมาถึงบันไดเลื่อนและทางเลื่อน ให้ปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ อย่าใช้บันไดเลื่อนและทางเลื่อนโดยมีไม้เท้าค้ำยัน เครื่องช่วยเดิน รถขนอาหาร หรือรถเข็นทุกประเภท อย่าใช้บันไดเลื่อนและทางเลื่อนด้วยเท้าเปล่าหรือรองเท้าที่มีเชือกผูกที่หลวม บนบันไดเลื่อนให้มองดูทิศทางการเคลื่อนที่ของบันไดเลื่อน และก้าวขึ้นบันไดเลื่อนเมื่อขั้นบันไดเลื่อนไหลเป็นปกติ จูงหรือจับมือเด็กเล็กให้แน่น จับราวบันไดเลื่อนเมื่อก้าวขึ้นบันไดหรือทางเลื่อน เพื่อการประคองหรือทรงตัว เก็บส่วนเสื้อผ้าที่หลวมห่างจากขั้นบันไดและด้านขอบข้างบันได อย่าใช้บันไดเลื่อนแทนขั้นบันได จับสิ่งของติดตัวให้แน่นด้วยมือเดียว อย่าใช้บันไดเลื่อนในการขนย้ายสิ่งของ ถ้าหากคุณรู้สึกไม่สบายใจในการใช้งานบันไดเลื่อน ให้ใช้ลิฟต์แทนก่อนดีกว่าค่ะ